โอ้ยวิ่งเลยครับวิ่งเลยนี่
โอ้ยของใครนักไม่รู้ เอาตะเวงไปก่อน
อ้าวแล้วอยู่กัน
แล้วกัน
ปลาอะไรพี่ปลาอะไร
เตี้ยแล้ว
ก็หน่อย
ปักหา
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
สาย
พี่ธงแฮวอีกแล้ว
กูเนี่ย
ตัก
กูหลอกกลางๆน้ำแล้วนะ
กินบ่อยอ่ะโอ้ กำลังเยอะกับป้าอยู่ครับ โอ้ งงเลยนะคัน
น้องเน่าแต่นักเยอะ
เดี๋ยวกลับไปเมียก็บอกว่าโอ้ยทำไมเส้นเสียเนี่ย ตอนไหนก้านเราอ้าเลยนะ โอ้โห เหนื่อยเปล่าพี่เหนื่อยเปล่า เหนื่อยให้คนเขายังไม่ได้เยอะมันก็ได้อะ
ผู้ใหญ่ทศ เมียเป็นพยาบาล
ทำงานเดือนอะไรหมื่นกว่า
เงินเดือนหมื่นกว่าบาทหนีเมียมาตกปลา
โอ้ย อันนี้ดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวมาอ้าปากเกี่ยวปากแล้วเกี่ยวกะ
ในฮะ
เออ
ตัวนี้ไปด้วย เราไม่มั่นใจ
โอ้ยอย่าโอ action เลย
โอ้โห
พกมาสองขวด
เดี๋ยวแหละของเขาเลย
ว่าแต่เขาอะปลาเล็กอะแล้วตัวเองขึ้นมาไหมก็ไม่รู้
ป้ากลัวกู
ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่เถียงเลยอ่ะ
ตื่นมาพันบาทจะไปแล้วนะจ้า
ตอนที่ผมเล่นอยู่มันเถียงอ่ะ
แล้วเก๋า
ท้องแต่ป่ะ
ไอ้หางเกี่ยว เดี๋ยวไว้เฮ้ย
สายจะไปแล้วด้วย
ย้อน หลายพันเลย เฮ้ยเกี่ยวไอ้สายกู้เวรเนี่ย
ไม่ก็ซากเรือวะ
หมดแล้วนะ
ไอ้เกยสำหรับไอ้เกยของพี่เอก
ถ้าอย่างนี้ถามมีคนนมด้วยป่ะ
ปลาอะไรพี่ปลาอะไร
นี่
ไม่อยู่ไง
ตายต่อเนื่องไปเลย โอ้ยอมด้วย
ขนมมีขนมพกติดมาด้วย
3 ขวด เล็กก็มึกอีกอ่ะ โอ้ แหม่
โลขวา
ทำท่ามาหัก โอ้มาอีกแล้วอย่างนั้นแหละ ตัวละ เฮ้ยหลุดอยู่ช้อนใต้ล่างเลยช้อนใต้ล่างนี่ เออ เดี๋ยวปุ๋ยเดี๋ยวใจะเย็น มองเห็นป่ะมองเห็นป่ะเรียบร้อยร้อย โอ้ยล่างหน่อยล่างหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ากับเรา
ขอโทษกันขอโทษ
ไม่เยอะแล้วนี่รถเนี่ย ลงแล้วครับ
ดูสินั่นละพระจันทร์สวยเด่น กิโลได้พี่
ประมาณ6ว่ะ
ตกนี่น้อยกว่า5นะ
ลอยปุ๋ย
ดึกกับดึก
ไหนอะกับดึกอะ
ตีก่อนตีก่อนตีก่อน
กับดึกอยู่หน้ากับดึกอยู่หน้า
กับดึกอ่ะ
เอาไม้เร็ว
เดี๋ยวกลับดึกก่อนกลับดึกก่อนอย่าเข้าเลยอย่าเข้าเลย
ไม่ได้นะเดี๋ยวปาดขาไปเลย เวอร์ว่า
กำลังสวยเลยตัวนี้
โอ้ยยืนห่างๆเลยพี่
อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยนี่ถ้าทำทอดมันจะขายได้เท่าไหร่ว่าห่อหมกในช่อง
ตีไปเกินๆนะ
ก็เปิดตรงไหนว่าธงที่ว่าจะให้หน้าสว่างอะ
ผมที่สองจากบน
มุมที่สองจากบน หนึ่งสอง โอ้ยรู้เรื่องเลย
นี่มือฉมังกันนะ
ยกขึ้นเรือเลย
โตอีกหน่อย เสริมไส้มาอีกหน่อย
เอาดิพ่อใหญ่
ค่อยๆเล่นไปเนี่ย
เอ๊ะติดเกียร์ไปแล้ว
ผมพี่
อ๋อตอนหนาวนะ
ไอ้ช้อน
เอา
ลามาใกล้ๆ
ซื้อข้าวหอมมะลิมามันจะเอาข้าวกล้อง
หวานรู้แล้ว ใช่นี่ว่า
พอเลยพี่ธง พี่ชาก็สิพี่ธง
ดูว่าขาวๆเฮ้ยเปี้ยเอ๊ะตะคองตะคอง เหลืองเหลืองขาว
เอกเราไปไหน
มีเป็นคู่เองนะน้องมีเป็นคอก มันมีเป็นคู่มันมีหลายๆคู่ไหม
มา สะใจอย่างเงี้ย
เหนื่อยนะ เบรกปลาไปอ่อนแล้ว เรามาเอาปลา
โอ้ยไปแล้วไปแล้วขึ้นเป้าเลยนะ
มึงยังอยู่อ่ะ
มีสามสามแล้วลวกเยอะไปแล้ว
แม่สะท้อนดีกันวะ ท้อนแดด
โอ้
ตอนนี้ในไปครับ
มันนี้แล้วแต่
ใช่แล้วของพี่เกียรติส่งไว้นี่
ตอนช้อน
อย่างนี้ดีกว่า
หน่อย อ่า
ไปดูหุ่นแก เรือเข้าเฮ้ยติดปาก เปล่าบอย
อ้าวหิวโชว์เลยไม่ต้องพัก
ติดหน้าผาก ติดหน้าผาก
แสดงว่าหายมาชน
เออมาดูถึงคาดยิงนะมึง
รู้ไอ้
ถูกกันพอดี เออยังเกี่ยวอยู่เหมือนเดิม น้อง
กลางดูนะเดี๋ยวบนแล้วมา ไอ้เกียร์ดู
หย่อนไปกินเลยไหมเอา
จะไปทันหนึ่งพื้นเลย
อ่า
เฮ้ย เบาหายอ่ะ
มันเข้าแต่ท้องเรือ
เฮ้ยไม่หายมั้ง
พัน
หลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใหญ่ตรงนี้นะครับ
เป็นที่แฉะ
โอ้ยฝูงป้าอะไรวะ
ขาด
ขาด
เบ็ดเนี่ย
ลูด ปุ้ย
ไอ้รูนี้ถ่ายจะ work นะ
เอ๊ะมันใช้เบ็ดเบอร์อะไรวะ
กลับมา
สายมากเกียร์ ตอนแดด
พอ
ขาวๆเห็นแล้วขาว เปียแล้วมั้ง
ประคองหางเหลือง มันจ่อมันได้เข็มขัดหน่อยเข็มขัดหน่อย มันได้
ตัวกูจะมาเป็นครับ
โต๊ะจะแนวเก่ง
เฮ้ย แล้วมายังไงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยใครมาซุกนี่เดี๋ยวก็เหยียดฉากนะ
ขึ้นมาง่ายนะ
ดวนรักอีก
ดวงคนมันจะไปโดนตะคอ
อ้าว เกือบมันได้ติดปลา
ไปบ่นไอ้เปี้ยเขาอีก
อ้าวแล้วมาจากไหนตัวนี้
ของ PG 13
ได้ปล่อยปล่อยฮะ เล่นปล่อยไปเลยนั่นแหละ
ใหญ่อะพี่
ปล่อยไปเลยไปเลย
ขึ้นไหวเลยไต่ไปเลย
ตั้งเบรกออน
เอาปลา
โอ้ย คิดว่าวันนี้จะ work กว่าเมื่อวานไหม
จะได้เยอะกว่าเมื่อวาน
เอยชมงามอารามแท้แลตะลึง มันมาคู่มันมาคู่เบรกออนหน่อยพี่
ติดไม่ลงก็
ลงอยู่
ใต้ของเรือหายเว้ย
ล้างนี่ล้างนี่
อย่ามาวุ่นวายกับผม
กดไปคันพี่ ล้างมันออกมา โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้
จะไปตกเรือได้จัง
แม่งก็เหยื่อ ตอนที่มาหัวกลับมาหาเราอ่ะช่อนหัวเลย
นั่นแหละ
ถ่ายรูปไปเพื่อเอารูปนี้หน่อย
ชูเบ็ดเลยรับจับเบ็ดชู
มันจะกัดเราไหม
ดิ้นลุกดิ้นหาดิ้นตกน้ำ
เหมือนเชือกกำ
ไปยิงไปยิง
เนาะ
แล้วที่นนมัน กังหันลม ญี่ปุ่นแล้ว
นี่เราจอดอยู่บนเรือหรือเปล่าเนี่ย
ป้าพันษาได้เลยนะเหี้ยพันกูอ่ะ
ถ่ายถูก
ขายดู1900กดว่าพันไม่พัน
เก๋า เฮ้ยหาปลาเนี่ย
ปานไม่ปานไม่รู้แต่มึงเอาสายกูมาด้วยเนี่ย วันวันกูเนี่ยนะ
เดี๋ยวลองดู
คืออาหารไปกิน
ได้ รอด
เจ้าของเรือ